สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nirvana Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นขึ้นกับคุณบ้างในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ ว่า ขอให้คำตอบและคำทำนายออกมาตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูว่าคุณเป็นใครกันบ้างนะคะ Energy ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้นะ โอเค หนึ่งใบออกมาเรียบร้อยนะคะ ขอสามใบนะ อีกหนึ่งใบนะคะ ปุ๊บ โอเค ว้าว เอ่อ เมเจอร์ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาถึงคุณนะคะ เห็นอย่างได้ชัดนะ ว่าสิ่งที่คุณ จะได้พบเจอในวันนี้นะ หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นสิ่งที่ ว้าว มีการเฉลิมฉลองนะคะ <laughs> บุกตะลุยเข้ามาถึงการเปลี่ยนแปลง เอ่อ เห็นได้ชัดนะว่า เอ่อ การ action ของคุณนะคะ เอ่อ นำมาซึ่ง เอ่อ การเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนนะคะ ในวันนี้นะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะได้ อาจจะได้ ย้ายที่ย้ายถิ่นนะคะ หรือว่าได้มีโอกาสที่ได้ร่วมนะคะ ร่วม เขาเรียกว่าร่วม ร่วมทีม ร่วมทีมกับ กับคนที่คุณไว้ใจแล้วก็เป็นเพื่อนรักหรือว่าครอบครัวของคุณนะคะ ในสถานการณ์เนี้ยอาจจะมีความรู้สึกว่าการ action ของคุณนะคะ จะนำพาไปสู่การได้ร่วมมือร่วมทีมนะคะ จะมีการอาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะ อาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน อาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือว่าสิ่งใดๆที่ก็แล้วแต่ที่สถานภาพหรือสถานการณ์ที่คุณเคย เอ่อ เอ่อ ได้พบมาเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความ เอ่อ เอ่อ เฉลิมฉลองนะคะ ในครอบครัวหรือว่าใน เอ่อ เพื่อนฝูงของคุณ เอ่อ เห็นอย่าง ได้ชัดเลยนะ เพราะว่านี่ เอ่อ Three of Cups นะคะ เป็นการเฉลิมฉลอง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ มีความสุขนะคะ Happy Time นะคะ เอ่อ Good Fortune เอ่อ สิ่งที่คุณจะเฉลิมฉลองเนี่ย เอ่อ มันจะเข้ามาในเร็วนี้ เร็วนี้นะ มันเป็นผลของการที่คุณ take action นะ เป็นการกระทำของคุณที่คุณนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงซึ่ง นำความสุขมาสู่ตัวของคุณเองนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะว่าสิ่งใดจะเข้ามานะคะ ในวันนี้หรือว่าอีก อนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ได้เลยนะก็ขออนุโมทนาด้วย <laughs> ดูว่าการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาแล้วนะฮะโอ้ว้าวว้าวนะคะ The Wheel of Fortune and แล้วก็ The Temperance นะคะออกมา อันนี้เป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะนะโอ้ว้าวโอเค The Lover too เดี๋ยวนะขออนุญาตปิด The Lover นะคะ ขออนุญาตดูนิดนึงว่าไปถึงไหน โอเคอ่า Lover ออกมาในสำใต้สำรับนะอ่ายังเห็นปุ๊บ <laughs> Lover ออกมาใต้สำรับนะคะ เดี๋ยวนะปิดก่อน สามใบก็ออกมาพร้อมๆกันนะ แล้วก็จะขออนุญาตเลยนะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเข้ามาซึ่งการเฉลิมฉลองของคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเอ่อ movement เห็นเด่นได้ชัดนะว่า The Tower มาแล้วก็ The Temperance มานะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการที่นำซึ่งความสำเร็จนะคะนำความโชคดีมาให้สู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน แต่มันเป็นผลของการกระทำที่คุณทำในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะคุณตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำในสิ่งที่คุณ ลงมือทำตั้งใจที่ทำให้สำเร็จนะคะมันเป็นผลต่อเนื่องของการที่คุณได้ลงมือการกระทำแล้ว การเปลี่ยนแปลงก็จะเข้ามาอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ Wheel of Fortune มาเนี่ยเป็นการเฉลิมเป็นการ เปลี่ยน ผ่าน สิ่งที่ดีนะคะจาก จากจากจาก ในอดีตถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อย่างใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ อนาคตอันใกล้นี้หรือว่าณตอนนี้เลยนะคะณตอนนี้เลย การเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างกระทันหันและอย่าง อย่างกระทันหันและเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความโชคดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนเลยนะเห็นได้ชัดเลยนะคะเป็นการเปลี่ยนผ่านนะ The, The Temperance ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านถ่ายเทพลังงานนะคะจากที่ใหม่ไปที่เก่านะคะแล้วก็ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความ abundance ของคุณเลยอย่างเห็นได้ชัดสิบเหรียญค่ะมาสิบเหรียญนี่คือเป็นความโชคดีนะคะ Wheel of Fortune ก็สิบเหรียญมาเนี่ยแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยนะคะจะนำมาซึ่งโชคลาภอย่างมากมายเลยนะในการดำรงอยู่ของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านบอกนะ Lover ออกมาข้างหลังเดี๋ยวน่าดูก่อนว่าจะไปยังไงนะคะ อือฮึ ว้าว บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความ สุขของคุณอย่างแน่นอนเป็นที่ที่คุณ หวังไว้นะหรือว่าอาจจะเป็นที่ใดก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะ เคยอยู่มาแล้วนะคะ <laughs> หรือว่าเคยเป็นของคุณมาแล้วไม่ว่าชาตินี้หรืออดีตชาติก็แล้วแต่นะนะพูดในฐานะที่ รักในฐานที่เข้าใจนะเพราะเรามาทาง สายจิตวิญญาณเนี่ยเราจะรู้แล้วค่ะว่าโอ้โอเคสามใบ เอาเลยแล้วกันนะคะ อ่าฮะ แน่นอนเลยนะคะสิ่งสิ่งนี้ที่คุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันเป็นที่ของคุณนะมันเป็นที่ของคุณเลย ที่ที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยที่ที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอย ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา สิ่งที่คุณรอคอยนะ The Hangman นะคะการรอคอยนะคะสี่เหรียญเป็นการที่เรา เป็นที่ของเราเป็นของของเรานะคะเรายึดไว้เลยอันนี้คือของของเรานะ ได้มาด้วย และเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดว่าเป็น energy ของของการปรับจิตวิญญาณเนี่ยคุณ เห็นได้ชัดว่าคุณได้มีการปรับระดับขั้นจิตวิญญาณของคุณขึ้นมานะคะมีการขัดจิตให้ ละในสิ่งที่เป็นโลกีละในสิ่งที่เขาเรียกฮะเป็นเป็น เราจะใช้คำพูดไงดีคะ โลภโกรธหลงคุณได้ละละให้เบาบางลงไปมากยิ่งขึ้นนะคะด้วยสติปัญญาของคุณนะเห็นอย่างได้ชัดว่า the king เอ่อ the queen of เอ่อ of swords ออกมาเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการเอ่อเอ่อ ใช้สติปัญญานำนะมีสติปัญญาในการตัดสินใจนะคะคุณจะเอ่อเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ The Hangman มาเนี่ยแน่ได้ชัดแต่ก็ The Temperance มาเนี่ยคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วในระดับขั้นหนึ่งนะที่เข้ามาดูคลิปของณในวันนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณต้องการคุณกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลง ทางใดเข้ามาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยงานนะคะหรือว่าสถานภาพในการที่เราต้องการที่จะ ออกมาจากสถานการณ์ที่เราต้อง อึดอัดคับข้องใจในด้านการเงินการงานหรือความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังเดินทางเปลี่ยนผ่านเข้าไปแล้วนะคะโดยสติปัญญาของคุณนะโดยความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่คุณได้ปฏิบัติมาทำมานะคะ The Knight of Swords แล้วก็ The Queen of Swords ออกมานะ เป็นการ action โดยสติปัญญาแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เข้ามานะคะ โอเคเราไปดูต่อนะแล้วก็ The Victory Card ออกมาเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ The Star นะความฝันที่คุณตั้งใจไว้จะเป็นความจริงอย่างแน่นอนนำมา again ซึ่งความเป็นความตั้งใจของคุณทำด้วย passion ทำด้วยสิ่งที่คุณ แรงปรารถนาที่คุณจะทำให้สำเร็จเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นจะเข้ามานะเดี๋ยวนะขออนุญาตดูต่อนะคะว่ามีอะไรต่อมั่งนะคะ คลิปนี้จะไม่ไม่ไม่ยาวแล้วค่ะ ออกสั้นๆ จับใจความง่ายๆเลย เพราะว่าเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่นอนนะคะ ในวันนี้หรืออาจจะเป็นอีก สองสาม วันนี้ค่ะ เพราะว่าเราถามนะว่าขอดู energy วันนี้นะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ โอเค เห็นอย่างได้ชัดเลยออกมาเจ็ดเอ่อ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  Seven of Wands นะคะ Seven of Wands คือคนที่ยืนหยัดต่อสู้ คุณยืนหยัดต่อสู้โดยลำพังด้วยลำแข้งของคุณ ไม่ย่อไม่ย่อท้อต่อความลำบาก สิ่งสิ่งนั้นแหละที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ สิ่งสิ่งนั้นเลยที่คุณ ตั้งใจที่จะให้มันมันมาออกมาให้ดีที่สุด สำหรับทุกอย่างเลย ถ้าคุณเป็นคนถ้าคุณเป็นคน <laughs> ถ้าคุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลครอบครัว ดูแลคนรักของคุณนะคะ แล้วก็หรือว่าสถานต้องการที่จะปรับปรุงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นในอนาคตที่คุณรอคอยเนี่ย ความสำเร็จจะเข้ามาอย่างแน่นอน สามใบนี้การันตีเลยนะคะ The Wheel of Fortune และ Temperance แล้วก็ Ten of Pentacles นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ออกมาย้ำเตือนคุณแน่นอนเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วมากเลยนะคะ มันเร็วมากนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเร็วเลยนะคะ คุณอาจจะเจอสิ่งสิ่งนี้ในวันนี้ก็ได้นะคะ Make a wish นะคะ <laughs> สิ่งสิ่งนี้ในวันนี้หรืออาจจะเป็นอีกสัก สองสามวันข้างหน้านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปิดจบนะสามใบจะเป็นอะไรกันบ้างนะคะสามใบค่ะครูบาอาจารย์เจ้าขาสามใบว้าวดูนะคะ passion อ่ามีความสุขอย่างแน่นอน อันนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะมีความสุขอย่างแน่นอนบางท่านอาจจะได้รับข้อความนะคะจากคนคนรักนะบางท่านนะอาจจะได้มีข้อความมีการได้เจอ คนคนนั้นซึ่งเขามา offer ความรู้สึกที่ดีให้คุณนะคะอาจจะได้พบเจอนะคนใหม่ๆนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงมั่ง อีกหนึ่งใบปิดจบนะคะท่าน โอ้ว้าว โอ้อย่างที่น้าบอกนะ Amazing มากเลยแล้วฟันดาบเออฟันดาบฟันธงเลยว่าถูกต้องมากสิ่งที่น้าพูดไปแล้วคุณจะได้รับจริงๆนะคะเนี่ย The Wheel of Fortune มาแล้วก็ the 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 เอ่อ Ace of Pentacles มานะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles ออกมาอีกต่างหากนะคะสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราเห็นเลยนะคะว่า เอ่อเห็นไหมคะนี่เขาพลิกออกมานะเขาพลิกออกมาเองนะคะเอ่อ ก็เมื่อกี้ที่น้าบอกว่ามีเอ่อเอ่อเอ่อ nice เอ่อ sorry เอ่อ Page of Cups นะคะออกมาเหมือนกับเขาต้องการอ่าจะบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าคุณเอ่ ยังเป็นสถานะโสดนะ อย่างโสด <laughs> โสดโสดจริงๆ หรือว่าอาจจะผ่านการหย่าร้างมาก่อนก็ได้ แล้วต่อสู้ชีวิตมาโดยลำพังเนี่ยนะคะ สิ่งนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้เลยนะนะขอให้เป็นวันนี้เลยนะ เพราะว่านะบอกแล้วว่าขอดู energy วันนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง ก็สิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ อาจจะเป็นผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ เป็นเขาเรียก is it single เป็นคนโสดนะคะเป็นคนโสดที่ยืนหยัดต่อสู้มาด้วยตัวเองตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ แล้วก็คุณทำงาน เป็นคนที่ทำงานด้วย passion ทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจากเบื้องลึกจากจิตใต้สำนึกของคุณเลยนะ The Queen of Wands นะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เขาทำมาก passion เนี่ยเหมือนกับเราตั้งใจนะคะออกมาจากเบื้องลึกของเราเลยเนี่ย คุณพยายามที่จะยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองตลอดเวลาเลย ตลอดมาเลยนะคะ คนคนเดียวเลย แล้วนั่นน่าไม่เซอร์ไพรส์นะที่ The Tower แล้วก็ The Wheel of Fortune Temperance แล้วก็ Ace of Pentacles คำออกออกมานะคะ ออกมาพร้อมๆกันนะ Ten of Pentacles ด้วยนะคะ ออกมาพร้อมกัน สิ่งที่คุณรอคอยนะ บ้านสิ่งที่คุณรอคอยบ้านใหม่ ก็จะเข้ามานะคะถ้าคุณรอคอยงานใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ ก็จะเข้ามา beginning of the success นะคะ perfect timing เห็นไหมคะว่าตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดคุณมากๆเลยเอา <laughs> สถานการณ์ไหนอีกล่ะ ถ้าเกิดโดยรวมเลยนะคะ โดยรวมเลยท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปของน้าในวันนี้ energy ของคุณได้มีการเปลี่ยนผ่านอย่างแน่นอนแล้ว คุณได้ตื่นรู้แล้วในระดับหนึ่งนะ เราก็ต้อง การตื่นรู้เนี่ยมันมีหลายระดับ การตื่นรู้จริงๆแล้วการตื่นรู้เนี่ยถ้าน้าใช้คำพูดโดยตรงเลยนะที่น้าศึกษามานะคะ ก็คือ ถ้าเราเป็นคนพุทธนะก็ ตามรอยพระอริยเจ้านะคะ พระอริยเจ้าเขาพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี แล้วก็พระอาพระอรหันต์นะคะ ก็นี่คือสิ่งที่สิ่งที่คุณ ได้เข้ามาแล้วในระดับขั้นหนึ่งนะ เห็นอย่างได้ชัดว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เพื่อให้เพื่อให้เข้ากับระดับจิตใจของคุณนะ ถ้าจิตใจของคุณสะอาดแค่ไหน สิ่งรอบภายนอกและรอบด้านก็จะสะอาดเท่านั้น แล้วก็จะ มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเท่ากับระดับจิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักสำคัญเลยนะ หลักสำคัญของการดำรงชีวิตนะทำจิตใจให้เป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณานะ พรหมวิหารสี่นะคะ พรหมวิหารสี่ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง search ได้ใน Google นะคะ อ่านให้ละเอียดเลยนะ ถ้าเรามีความเมตตามุทิเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะคะ ทำในสิ่งที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนมนุษย์เห็นสรรพสัตว์ทุกอย่างเท่ากับเราเลยนะ เท่ากับ หมายว่ารักเรารักเรายังไงรักเขาเท่านั้นเนี่ยฮะรักต้องรักให้เป็นด้วยนะคะ รักด้วยรักด้วยความเมตตานี่คือพรหมวิหารสี่นะคะ ถ้าคุณ ทำให้ได้นะคะ ฝึกจิตของคุณให้ได้เป็นที่มีความเมตตาอยู่ตลอดเวลานะคะรักเพื่อนมนุษย์รักสรรพสัตว์ ช่วยเหลือเขาตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะศาสนาไม่ว่าศาสนาใดก็แล้วแต่นะเพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนให้เราเป็นคนดีหมดเลยถ้าลอง วิจัยแล้ววินิจฉัยแล้วนะคะทุกศาสนาเนี่ยมีมีกฎเกณฑ์มี มีคำสั่งสอนเนี่ยเหมือนกันหมดจริงๆนะคะแต่ว่าสิ่งบางครั้งเนี่ยคนที่นำมาเผยแพร่เนี่ยอาจจะ ใช้วิจารณญาณของตนเองนะคะใช้ความเข้าใจของตัวเองเอามาเผยแพร่โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจหลักของความเป็นจริงเนี่ยหลักของความเป็นจริงเนี่ยทุกศาสนามาจากพื้นฐานเดียวกันหมดเลยค่ะสอนให้คนเป็นคนดีนะคะเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์นะคะแล้วก็ไปในสิ่งที่ จุดสุดท้ายของชีวิตเราเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจให้เราหลุดพ้นจากจาก จากวัฏสงสารนะจากสิ่งที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมากลับมาเกิดใหม่นะคะคำว่ากลับมาเกิดใหม่เนี่ยทำให้เรามีความทุกข์ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะเรามีโอกาสที่จะได้สร้างคุณงามความดีเนี่ยสร้างนะสร้างสร้างให้มากๆเลยนะคะสร้างจน รู้เลยค่ะว่าสร้างจน ทำดีนะทำดีจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะและณวันนั้นคุณจะได้มีที่ไปที่ดีที่สุดนะคะมีความสุขที่สุดนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสุดท้ายของทุกๆคนก็คือพระนิพพานนะคะสิ่งที่ พระนิพพานก็คือ สิ่งสถานที่ที่มีความสุขที่สุดนะคะไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปนะคะสิ่งสถานที่ที่ หมดจากกิเลสตัณหาราคะแล้วนะคะเป็นนิพพานเป็นที่ที่ว่างที่สูญจากความชั่วที่สูญจากความ โลภโมโทสันทุกอย่างเลยกิเลสตัณหาเนี่ยนะคะ พระนิพพานนะคะเรามุ่งมั่นตั้งใจไปที่นั่นถ้าหลายๆคนยังไม่รู้นะนักคิดว่าน่าจะรู้กันแล้วเพราะว่าถ้าคนที่เข้ามามี energy มาถึง มารับฟังรับฟังคลิปของณในวันนี้ หลายๆคนเนี่ยแน่นอนนะคะส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยนะที่ไม่พลาดเข้ามานะคะส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นคนที่เรา สร้างคุณงามความดีแล้วก็ปรับจิตของเราให้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วที่ตามรอยของปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระอริยสงฆ์เจ้าเนี่ยค่ะพระอริยสงฆ์นะ หรือพระอริยเจ้าเนี่ยนะคะก็ ขออนุโมทนานะคะเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างกระทันหันเลยนะ ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะแล้วก็เพราะเราขออนุญาตเป็น ดูว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนก็ขอให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยสุดก็ให้ให้มีการเริ่มต้นที่จะเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงนี้เข้ามาตามความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของน้าในวันนี้นะเหนื่อยมามากแล้วนะ ใช้ชีวิตมาแบบสู้มาด้วยตัวคุณเองตัวตัวของคุณเองมาตลอดเลยบุกตะลุยไม่เคยย่อท้อนะแล้วก็ด้วยความบุกตะลุยแล้วก็ ไม่ย่อท้อแล้วก็มีอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสอีกต่างหากนะคะเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานได้ตลอดเวลาเพราะว่า Three of Cups มาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็เกิดขึ้นคุณก็จะยิ้มรับอย่างเดียวเลยนะคะก็ถือว่าเป็น energy ที่ มีความสุขนะสมควรที่จะได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่านะคะกับจิตของคุณที่ได้มีความใสสะอาด ทำทำความดีมาตลอดแล้วนะคะก็ อีกครั้งนะคะก็ถ้าใครคิดว่าจะย้ายบ้านนะย้ายบ้านก็จะได้ย้ายนะกระทันหันเลยนะคะอาจจะมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่ตั้งตัวบางท่านเนี่ยอาจจะได้มีโชคมีลาภนะคะในการเสี่ยงเสี่ยงดวงนะ เพราะว่าจาก Wheel of Fortune แล้วก็ The Ace of Pentacles เนี่ยออกมาคุณอาจจะมีดวงทางด้านนี้ได้ก็เอาซื้อนะคะซื้อไว้ถ้าเกิดว่าใครมีสารภาพที่สามารถซื้อได้แต่ว่าซื้อนี่ขอให้เรา จำเอาไว้นะคะว่า สิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเราจะเข้ามาในการที่เราจะรักษาศีลของเราหรือว่าปฏิบัติดีเนี่ยต้องทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายนะนะและในฐานที่เข้าใจถูกต้องตามกฎหมายทำอะไรก็แล้วแต่ถูกกฎกติกานั่นคือศีลนะคะนั่นคือสิ่งที่ เราได้บัญญัติไว้ว่าให้เราทำตามอย่างถูกต้องนะกฎหมายนี่ก็คือศีลนะคะกฎหมายก็ออกมาก็คือว่าทำให้เรา เอ่อเอ่ออยู่ในสังคมด้วยกันที่ดีนะคะก็ไม่เบียดเบียนใครนั่นก็คือเป็นศีลของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ แล้วก็ในกฎในธรรมของเราด้วยเหมือนกันนะคะก็เห็น <laughs> เห็นเลยนะว่าอาจจะมีโชคนะคะก็เอาเอาเป็นว่าซื้อไว้บ้างนะคะเผื่อเผื่อเผื่อไว้นะคะ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไร โอกาสหน้าเรา เราจะได้รู้ว่าเราได้ได้ทำทำดีที่สุดแล้วนะคะเปิดทางไว้ จะได้เข้ามา หลายๆทางค่ะไม่ใช่แค่ทางโชคทางลาภอย่างเดียวอาจจะมีคนที่หยิบยื่นมาให้นะคนที่เขามีความใจดีนะคะมีความที่เมตตากรุณาต่อคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรักก็ได้หรืออาจจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ energy นี้หรืออาจจะเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์กับคุณณขณะนี้คนที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจของคุณขณะนี้นะคะเขาคนนั้นแหละค่ะเขาคนนั้น คนท่านคนนั้นนะใช้คำว่าท่านคนนั้นแหละค่ะที่จะอาจจะหยิบยื่นนะคะหยิบยื่นมาความช่วยเหลือมาได้ในในทุกสถานการณ์นะถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่แย่ๆอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าเราเห็นแล้วค่ะว่า วันนี้นะตั้งแต่วันนี้ไปนะสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็นะขอ มอบสิ่งที่นะได้สรรสร้างในความดีมาเนี่ยมอบให้แก่คุณคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะ ขอ กุศลผลบุญที่ได้สร้างมาเนี่ยขอให้แผ่กระจายนะคะ ไปถึงท่านท่านที่รับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้แล้วก็ ทั่วสากลโลกสากลพิภพเลยนะ ขอให้สิ่งสิ่งนี้เข้ามาโดยเร็วที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จ สมมุ่งมั่นความปรารถนาของคุณในเร็ววันนี้ที่สุดนะคะก็ขอบพระคุณที่เข้ามาติดชมติดติดตามรับชมรับฟังคลิปของณนะคะก็ ก็ขอถ้าเกิดว่าต้องการที่ชอบในการอ่านของณนะแล้วก็ต้องการที่จะ support ช่องให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะให้ณได้ทำหน้าที่ได้ทำหน้าที่แผ่กระจายสารจากเบื้องบนนะคะสารจากครูบาอาจารย์แล้วก็เทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุณคุณทั้งหลายนะคะให้ให้ให้ได้ประโยชน์ต่อสังคมที่คนที่เข้ามารับชมรับฟังก็ press like นะคะแล้วก็ follow <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณขอบคุณมากเลยที่เข้ามาติดตามติดติดตามรับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้แล้วก็เจอกันในคราวหน้านะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกๆท่านสวัสดีค่ะ